สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุกอีกครั้งนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าวันนี้ค่ะนุกจะพามาชมในส่วนของรถโฉมพิเศษจริงๆนะคะ นั่นก็จะเป็นในส่วนของกระบะคันใหม่ของเรานั่นเอง ซึ่งจะเป็นในส่วนของรุ่น Next Gen Ranger กันนั่นเองนะคะสำหรับโฉมนี้ค่ะที่พามาชมจะเป็นในส่วนของรุ่น Wildtrak ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยค่ะ ว่าสำหรับรถรุ่นนี้มีการปรับเปลี่ยนมาจากโฉมเดิมค่อนข้างมากจริง ๆนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ ที่เราใช้เราจะใช้เป็นในส่วนของเครื่อง 2.0 นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะจะมีในส่วนของเครื่องยนต์ที่ให้เลือกที่เป็นในส่วนของเทอร์โบเดี่ยว แล้วก็ bi-turbo เข้ามาให้นั่นเองนะคะ ราคาค่ะที่จำหน่ายของเราจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นนะคะ นั่นก็จะเป็นในส่วนของสำหรับเกียร์ manual นะคะ จะจำหน่ายอยู่ที่ราคา 999,000 บาทค่ะ มาในส่วนของ 6 สปีดนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเกียร์ออโต้ค่ะ ที่เป็น 6 สปีดเช่นกันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,049,000 บาทค่ะสำหรับเครื่อง bi-turbo ค่ะ ของเราจะมีจำหน่ายที่ 2 ราคานะคะสำหรับตัวแรกค่ะจะขายอยู่ที่ราคา 1,159,000 บาทนะคะ เป็นในส่วนของ 4x2 ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้มา 10 สปีด แล้วก็ในส่วนของ 4x4 ที่เป็นออโต้ 10 สปีดนะคะ จะขายอยู่ที่ราคา 1,299,000 บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของสีค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับรุ่นนี้เรามีจำหน่ายด้วยกันอยู่ทั้งหมด 6 สีนะคะ จะมีในส่วนของสีบรอนซ์เงินค่ะ สีเทาดำ แล้วก็สีดำค่ะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมอีกในส่วนของ 3 สีพิเศษนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะบวกราคาเพิ่ม 10,000 บาทนะคะ จะมีในส่วนของสีขาวมุกค่ะ ในส่วนของสีส้มทางด้านข้างนุกนั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของสีเหลืองค่ะ อันนี้คือบวกเพิ่มนะคะ อีก 10,000 บาทสำหรับราคาสีพิเศษค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวนุกจะบอกให้ก่อนนะคะ ว่าสำหรับคันนี้มีการปรับเปลี่ยนโฉมยังไงบ้างจากรุ่นเดิมนะคะ ไล่จากในส่วนของทางด้านหน้าก่อนเลยค่ะ สำหรับด้านหน้าในรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าด้วยในส่วนของตัวกระจังค่ะ เราจะใช้เป็นในส่วนของกระจังรังผึ้งขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของคาดแถบตรงกลางค่ะ ที่อักษรในส่วนของ Ford เด่นชัดจริง ๆ ค่ะ ไล่ลงมานะคะ ในส่วนของทางด้านล่างค่ะ จะมีในส่วนของการตัดชายนะคะ ที่เป็นสีเงินค่ะ มาพร้อมในส่วนของ ห่วงค่ะ เอาไว้สำหรับลากทั้งสองฝั่งนั่นเองนะคะ อันนี้ใช้งานได้ดีสำหรับสายออฟโรดหรือว่าแคมปิ้งต่างๆนะคะ ไล่มาที่ในส่วนของทางด้านข้างค่ะ ในส่วนของตัวไฟค่ะ สำหรับไฟหน้านะคะ ที่เราใช้จะใช้เป็นในส่วนของไฟหน้า LED ค่ะ ซึ่งจะมีในส่วนของไฟที่เป็น daytime running light หรือไฟกลางวันนั่นเองนะคะ จะเป็นในส่วนของรูป C clamp แบบนี้เข้ามาให้เลยค่ะ ขยับลงมาค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ ตัดหมอกที่เราใช้จะใช้เป็นในส่วนของไฟ LED เข้ามาให้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้างนะคะ สำหรับด้านข้างค่ะ จะมีในส่วนของคิ้วล้อค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้เราทำมาจากโรงงานนะคะ จะเป็นในส่วนของสีดำให้แบบนี้เลย แล้วก็แม็กค่ะ ที่ใช้จะเป็นในส่วนของขอบ 18 ค่ะ หน้ายางและไซส์ยางอยู่ที่ 255/65 R18 กันนะคะ ยางที่ใช้เป็นกู๊ดเยียร์แบบนี้มาเลยค่ะ ในส่วนของบันไดนะคะ ต้องบอกว่าบันไดข้างค่ะมีขนาดใหญ่แล้วก็เหยียบขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าแข็งแรงทนทานจริงๆค่ะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีมากด้วยเช่นกันค่ะ ในส่วนของทางด้านล่างค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของชายกันกระแทกนั่นเองนะคะ ในส่วนของสายที่ชอบลุยหรือว่าขับลุยป่านะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของรอยขูดขีดค่ะ เพราะว่าจะทำเป็นในส่วนของเหมือนผิวเปลือกส้มแบบนี้เข้ามาให้เลยค่ะ ในส่วนของประตูค่ะ ในส่วนของ ประตูตรงนี้เราจะใช้เป็นในส่วนของกุญแจที่เป็น keyless เข้ามาให้นะคะ เพราะงั้นสำหรับในการเปิดรถล็อกรถค่อนข้างง่ายสบายมากค่ะ รุ่นนี้เวลาที่ใช้สำหรับการล็อกรถเราเพียงแค่กดที่ปุ่มตรงนี้ที่ประตูเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดในการปลดล็อกก็คือสอดมือเข้าไปค่ะ ที่กระจกมองข้างมาก็เก๋ไม่แพ้จากรุ่นเดิมนะคะ จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างที่ กระจกมองข้างให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็สีในส่วนของตัวครอบจะใช้เป็นในส่วนของสีกาไฟนั่นเองนะคะ ไล่มาทางด้านล่างค่ะ จะมีในส่วนของไฟส่องสว่างที่อยู่ในส่วนของด้านล่างของกระจกหูช้างด้วยนั่นเองค่ะ ขยับขึ้นมาด้านบนค่ะ ยังคงในส่วนของการเป็น Wildtrak อยู่นะคะ นั่นคือจะมีในส่วนของ rack หลังคาค่ะ ซึ่งสำหรับรั้งหรือยึดของได้ดีมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตกแต่งมาจากโรงงานนั่นเองค่ะ ขยับมาทางด้านหลังค่ะ อันนี้จะมีในส่วนของ roll bar นะคะ ซึ่ง roll bar มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมค่ะ จากเดิมก็คือจะเป็น roll bar ที่ใช้เป็นในส่วนของงานไฟเบอร์เข้ามาให้เลย แต่ตัวนี้ค่ะ มีในส่วนของตัวที่เป็นก้านสีเงินแบบนี้เข้ามาให้เลยทั้งสองฝั่งค่ะ ต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ยมัดหรือรั้งของได้สบายเลยค่ะ อันนี้ใช้งานได้จริงตามการใช้งานเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะที่เพิ่มเติมมาอีกอย่างหนึ่งจะเป็นในส่วนของตัวที่เหยียบขึ้นนะคะ ทางด้านข้างของกระบะค่ะ ที่เยื้องมาทางด้านท้าย อันนี้ก็คือจะมีในส่วนของแผ่นเหล็กนะคะรองให้อยู่ที่ด้านในอีก2แผ่นเข้ามาให้ค่ะ ในการเหยียบขึ้นต้องบอกว่ารับน้ำหนักได้ดีไม่ต้องกังวลนะคะ ตรงด้านนี้ค่ะ ไฟท้ายเรามีการปรับเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ใช้เป็นในส่วนของ LED ค่ะ รูปทรงหรือความสปอร์ตของไฟก็มากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะเราต้องบอกว่าด้วยตัวไฟเนี่ยสอดรับจริงๆกับในส่วนของฝากระโปรงนั่นเอง นะคะ เราไล่ดูฝากระโปรงกันค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงค่ะ ต้องบอกว่าจะมีการทำในส่วนของการนูนขึ้นมานะคะ เพื่อเน้นในเรื่องของความดุดันแล้วก็บึกบึนนั่นเองค่ะ แล้วก็จะตีตรามาในส่วนของคำว่า Ranger แบบนี้ให้เห็นชัดเจนเลยนั่นเองค่ะ ด้านล่างของโลโก้ค่ะ จะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ ที่ติดมาให้แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของทางไฟเบรกค่ะ ต้องบอกว่าดวงที่ 3 เราย้ายมาอยู่ที่ในส่วนของขอบกระบะนะคะ เพราะงั้นเวลาที่เราเบรกแล้วก็รถด้านหลังจะเห็นเราได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในการเปิดฝากระบะนะคะ ต้องบอกว่าค่อนข้างเบาแรงจริงๆค่ะ ในการยกขึ้นและลง เพราะว่าของเราเนี่ยจะมีในส่วนของตัวช่วยผ่อนแรงอยู่นั่นเองค่ะ ด้านท้ายค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมาเป็นในส่วนของกันชนท้าย พร้อมเซ็นเซอร์ถอยเข้ามาให้ 4 จุดค่ะ มีความแข็งแรงทนทานตามสไตล์ฟอร์ดเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในส่วนของ Next Gen Ranger รุ่น Wildtrak ที่ใหญ่โตขนาดนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะ วันนี้ที่เราพาชมจะเป็นเพียงในส่วนของน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะ ซึ่งรายละเอียดค่ะในการตกแต่งหรือแม้แต่ภายในนะคะ เดี๋ยวของนุกเนี่ยจะพาให้ชมกันในส่วนของคลิปที่ 2 นะคะ แต่วันนี้ค่ะลองดูภายนอกนะคะ เป็นในส่วนของออเดิร์ฟกันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ เรามาดูกันว่าด้านในตกแต่งยังไง วันนี้นุกขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ